สวัสดีครับมาอีกแล้วครับวันนี้ เราจะมาตกปลาแบบร้อยทุ่นนะครับไอ้กุด ไอ้กุดไอ้เก๋า มาลุ้นมาล่าครับว่าวันนี้ จะได้ไหม วันนั้นมาได้ไอ้กุดไปตัวนึงครับ ไซส์ประมาณโล เหมือนเดิมครับเหยื่อปลาหัวแข็ง มาลุ้นกันเลยครับวันนี้ว่าจะได้ไอ้กุดใหญ่ไหม ติดตามรับชมกันเลยครับ
รอบไหม นู่นน่ะตีไปนู่นน่ะยอดดอย สองตัวสองตัวเกี่ยวสองตัว เดี๋ยวอีก เดี๋ยวให้เต็มเต็มตะขอ
มีไปยอดเขาเหลียงซานเลยไหม
ตีกลับไปถึงเชียงรายที่สุโขทัย
มันต้องผ่านสุโขทัยก่อน
รอบนี้มันซักเลยครับ ทำอะไรกินมาไอ้พวกน่ะ
ดูเขาต้มมั้ง
ทำแล้วเหรอ วันไหนเมื่อวาน
ยาทำเมื่อวาน ผมก็ไม่รู้หรอกว่าปลาอะไร
ไม่กินอ่ะ
กิน
เอาคือสลัด ลายจุด ลายฟ้าจุดฟ้า ตัวมันจุดแดง
อะไรนะ
ตัวมันจุดแดงตาแดง
ไม่รู้มันเป็นปลามีราคา
เนื้อมันอร่อย
แต่เนื้อมันดีจริง
ทำวาซาบิไป
น้องก็ไม่กินด้วย
ดีแล้วไม่เปลืองนี้
น้องกินแต่ปลาทหารนี่เลย เอาดูว่าบัก บัก
ใจแล้วใจแล้ว
ใช่ครับ
มุมนี้แหละ ขอวัดได้เลย วัดตาลาม นะ
ไป
โอ้โห
กลับบ้านกันดีกว่า วันนี้เราก็ไม่ได้อะไรเลย นอกจากแห้ว กลับบ้านกันดีกว่า ได้แต่ความผิดหวัง แล้วก็ฝากติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ วันนี้เราไม่ได้ปลาอะไรเลย แต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาใหม่ครับ สวัสดีครับ